ครับวันนี้นะครับเรามาเยี่ยมคนไข้นะครับที่ธีรพรนะครับ เป็นโรงแรมนะครับตรงนี้นะครับโซนนี้นะครับ
ก็ วันนี้โรงแรมที่เดิมอีกแล้วนะครับเลข
ที่เดิมนะครับใครที่ดูอยู่นะครับถ้าได้ยินแล้วกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ
อ่า
อันนี้เป็นรูปก่อนทำ
กดไลค์ให้รู้ว่าได้ยิน
ได้ยินว่า คุณพี่เขาทำ facelock เมื่อคืนไป
พี่ทำ facelock ไปเมื่อคืนนะครับหลังทำไปไม่ถึง24ชั่วโมงนะครับ นี่นะครับนี่ตอนนี้กำลังไปหาพี่เขานะครับวันนี้เห็นบอกว่า ทำแผลสระผมเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปไหนต่อก็ไม่รู้เดี๋ยวไปคุยเขานะครับผมไป
อ่ะ ไป
นี่ครับ
ห้องไหน
ห้อง35103นะครับผม พี่พินครับสวัสดีครับพี่พิน ครับใครที่ดูอยู่นะครับ อ้าวนี่นะครับอ้าวโอ้โหพี่
เฮ้ยเดี๋ยว
สุขภาพดีเลย
โห เดี๋ยวขอเทียบรูปก่อน
โอ้
เช็ครูปก่อน
ตาตึงหน้าตึงเปี้ยเลย เห็นบอกพี่ ที่ทำไปเมื่อคืนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คนเดียวกันแน่เลยเมื่อคืนผมก็
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตติดไมค์ก่อน
เพิ่งไลฟ์สดไปอ่ะถือหน่อยทีมงานช่วยถือหน่อย
อ่า
ติดมาคุยกันนิดนึงคุยกันนิดนึง อ่ะพี่เดี๋ยวรบกวนเข้าไปนั่งพักหน่อยไหมพี่ชิวๆจะไปไหนต่อครับเนี่ย
อ่ะอ่ะ
จะไปไอคอนสยามต่อค่ะ
โอ้โห
อันนี้คือแต่งตัวเตรียมไปแล้ว
ใช่ค่ะ
ทำหน้าเป็ดไม่ถึง24ชั่วโมงพี่ไปเที่ยวไอคอนสยามเลยเหรอ
ค่ะ
โอ้นี่นะครับวันนี้ให้มาดูกันสดๆนะครับอันนี้เป็นอยู่ในห้องนะครับห้องพักนะครับ
อ่าอ่ะงั้นเดี๋ยว
อันนี้บรรยากาศในห้องนะครับ
รีวิวห้องพักกันอีกแล้วนะครับ
ไม่ต้องนอนโรงแรม เอ้ยไม่ต้องนอนโรงพยาบาลนะครับนอนโรงแรมนะครับ อันนี้คือพี่เพิ่งตื่นเลยป่ะครับเนี่ยหรือยังไงเนี่ย
ตื่นมาแล้วไป ทำแผลสระผม ค่ะ
นี่นะครับ ใครที่อยากจะมาทำแล้วก็ไม่อยากนอน หรือใครที่ดูไลฟ์ไปเมื่อคืนแล้วตื่นมาแล้วแบบมันติดตามชีวิตพี่ก็ต่อนี่ผมจะให้ดูคร่าวๆนะครับนี่คืออาการหลังทำนะครับ นี่นะครับนี่ห้องอาจจะมืดนิดนึงนะครับห้องนี้ นี่ให้ดูนะครับสดๆนะครับรอยแผลนี่คือไม่มีความเขียวความช้ำเลยนะ
ใช่ใช่ครับมันไม่บวมเลยฮะ
จางมากเลย นี่นะครับ
ก็ใครกังวลเรื่องรอยแผลผมสามารถปิดได้อันนี้คือทำไปไม่ถึง24ชั่วโมงนะครับ
แล้วก็กำลังจะไปเที่ยวด้วย
ใช่ฮะก็คือสามารถใช้ชีวิตได้ปกตินะครับ
โอ้
ใช่ค่ะ
นี่นะครับสวัสดีครับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับคนที่ ติดตามไลฟ์ไปเมื่อคืนนะครับวันนี้มาให้ดูกันอีกรอบนะครับรอบเช้านะครับไม่ถึง24ชั่วโมงเมื่อคืนถ้าใคร
เมื่อคืนไลฟ์ไปกี่โมงครับ
ดูผมจำได้ประมาณตีสองตีหนึ่งตีสองอันนี้
โอ้โห
ใช่
คือตื่นมาเหมือนคนมาเที่ยวเลยนี่จะไปเที่ยวต่อนะครับเนี่ย
อ๋อนี่คือเสร็จเคสเสร็จตีสอง
เคสเสร็จตีหนึ่งกว่าตีสอง้
โอ แล้วก็คือมานอนโรงแรม
มานอนโรงแรมด้านหลังเลยเดินมาแล้วก็จะไปเดินเที่ยวไอคอนต่อนะครับเนี่ย
สำหรับคนที่ยังไม่เคยดู เคสนี้นะครับนี่เป็นรูปก่อนทำ
ครับ
อันนี้
ก่อนทำนะครับแอดมินขิงอธิบายหน่อยครับ
ก่อนทำพี่เขามีอาการหางตาตกปัญหาหางตาตกนะครับแล้วก็มีร่องแก้มนี่เห็นร่องแก้มไหมครับลึกสองข้างเลย แล้วก็มีร่องน้ำหมากนิดนึง นะครับ แล้วก็มีตรงคอด้วยนิดนึงนะครับ พี่เขาก็เลยมาทำดึงหน้า Face-Lock 2ช่วงนะครับโอ้โห
ยังไม่ถึง24ชั่วโมง
แล้วเห็นพี่เขาบอกเขาจะไปไอคอนด้วย เราจะตามพี่เขาไปไหมหรือยังไง
ตามอ่ะไป
เดินไปใกล้ๆพอแล้วไม่รบกวนชีวิตพี่เขา
ไปไหมล่ะ
แต่คุณพี่เดินไหวใช่ไหมฮะ
อืมสบายมากค่ะ
เดินดิพี่เขาเปิดประตูให้อยู่
<laughs>
<laughs> นี่นะครับพี่อาจจะงงอยู่ครับมาทำอะไรมาบุกอะไรห้องฉันนะครับนี่นะครับให้ดูกันสดๆเลยนะครับ สวยๆครับผมสวยงามครับเดี๋ยวไปดูข้างนอกด้วยน่าจะสว่างกว่านี้นะ
อ่า
ตรงนี้มืดไปหน่อยพี่ครับเดี๋ยวเชิญเลยครับผม
ครับ
ตอนนี้เรามาหาคนไข้นะครับ
จะให้
นี่ครับพี่เตรียมกระเป๋าเลยเหรอโอ้โหนี่พี่ทำไมชิวเงี้ยพี่ดึงหน้าเสร็จไปวันนะ โอ้โหนี่ถือร่มถืออะไรเองเลยครับเนี่ย นี่พี่จะไปซื้ออะไรบ้างครับเนี่ย
เดินเล่น
โอ้โห
ค่ะเดินเดินออกกำลังกายเล่นค่ะ
เดินออกกำลังกาย
เดี๋ยวเราพากันไปดูนะครับว่าพี่เขาจะไปไหนกันนะครับพี่ไม่ปิดห้องเหรอ ปิดไฟ เฮ้ยพี่ฉิมช่วยถือพี่ครับ
ปิดหน่อยค่ะปิดหน่อยค่ะ
อ่าผมช่วยถือไหม
เอ้ยไม่เป็นไรค่ะ
ช่วยถือ โอ้โหถือเองด้วยครับเนี่ย
อ๋อ
ใครที่อยากจะทำนะครับ
เป็น เป็นเรื่องปกติค่ะ
เรื่องปกตินะครับ พี่มาจากประเทศญี่ปุ่นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่นะครับก็คนไข้ก็สามารถล็อกห้องดูแลตัวเองได้นะครับใครที่อยากทำก็ เชิญได้เลยนะครับ แบบ
อ๋อรองเท้า
เอ้ย อ๋อ รองเท้า
<laughs> เดี๋ยวรอทีมงานแป๊บนึงครับตอนนี้พาคุณพี่ไปเดินนะครับผม
อ่า ให้ดู รูปก่อนทำกันอีกรอบ
ลูกวันทำเพลินๆนะครับ
นี่คือรูปก่อนทำยังไม่ถึง24ชั่วโมงเลยนะครับ
ครับอันนี้ออกมาข้างนอกแล้วครับค่อนข้างสว่างนิดนึงนี่คือตึงเปี้ยเลยนะเนี่ย ใครที่ดูอยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ นี่นะครับโหชิลจริงๆนะครับเนี่ย ล็อกห้องเขายัง
ล็อกแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวพาพี่ไป ไอคอนหน่อยแล้วกันไปคุยข้างล่างก่อนดีกว่าเพราะว่าข้างบนมันมืด
ค่ะ
อืม
แสงไม่ค่อยชัด
ค่ะ
โอเค
พี่ด้านนี้เลยครับพี่ลงบันไดไหวปะเนี่ย
โอ้ย
5 ชั้น
สะบัด
สบาย
ลงได้นะคะ
ลงได้ปะ
ค่ะมาเลยค่ะตามมาเลยค่ะ
ไหนพี่เดินให้ผมดูหน่อย เอาอีกแล้วเหนื่อยแล้ว หาเรื่องเหนื่อย นี่นะครับก็คนที่ทำ facelock นะครับเราจะมาตามติดชีวิตของคนที่เพิ่งทำเสร็จไปเมื่อวานนะครับเมื่อคืนใครได้ดูไลฟ์เนี่ยผมบอกได้เลยนะ เซอร์ไพรส์มากเลยแล้วก็วันนี้ก็เขาก็ได้เดิน จะไปเที่ยวไอคอนต่อนะครับ
ลงบันไดโชว์อันนี้คือ5ชั้นนะครับ
5 ชั้นนะครับ
พวกผมเหนื่อยแทน
พี่เดินรอผมหน่อยพี่
<laughs> เนี่ยผมเดินตามไม่ทัน
พี่ นี่คือแข็งแรงมากเลยครับเนี่ยสำหรับใครที่ อยากมาทำนะครับเดี๋ยวเราไปคุยเขาต่อด้านล่างครับเพราะในห้องมืดนิดนึง นี่นะครับสะพายกระเป๋าถือร่มนะครับคือพี่ไม่กลัวฝนเลยพี่
ต้องไม่ต้องถือร่มไว้ เพราะเพิ่งทำเสร็จไม่ถึง24ชั่วโมง
อ๋อ
อืม
กันแดดค่ะ
กันแดดเนาะนี่นะครับนี่ดูตัวอย่างได้ทำตามรีวิวนี้ได้เลยนะครับ ดึงหน้าเสร็จถือร่มไปด้วย
อืม
กันแดดนะครับผม
กันแดดกันฝน
เขาบอกว่าตอนนี้หมดฝนแล้วเข้าสู่ฤดูหนาว
อ่า
เราจะมาดูกันว่าหนาวจริงหรือเปล่าครับพี่ครับกรุงเทพหนาวไหมครับตอนนี้
ร้อนค่ะ
ร้อน
<laughs>
อ่า
เดี๋ยวอยู่แถวนี้ก็ได้พี่แถวนี้ก็ได้แถวนี้ก็ได้นั่งคุยแป๊บหนึ่ง พอดีเมื่อวานเนี่ยคุยกันไม่ละเอียดพอเพราะพี่ยังมึนๆเนาะ พี่ยังมึนๆนะตอนนี้หายมึนยังครับพี่
หมดเกลี้ยงหายเป็นหมดสนิทแล้วค่ะ
หมดเกลี้ยง <laughs> เห็นบอกว่าคือตื่นมาแล้วเป็นยังไงพี่สบายเหรอรู้สึกแบบยังไงครับ
ตื่นมาแล้ว ก็ปกติค่ะ
ปกติ แบบว่าคือให้ทำอีกก็คือสบายชิวๆชิวแน่นอน
โอ้ยชิวแน่นอนค่ะ ใช่ค่ะ
คือยังไงครับมันไม่เจ็บหรือมันยังไงครับ
มันไม่เจ็บค่ะยิ่งตอนอยู่ในห้องผ่าตัดอย่างที่บอกหลายครั้งแล้วว่าสบายมากอ่ะ
อืมครับ
คือการที่เราไปอยู่ในห้องผ่าตัดเนี่ย คนส่วนมากก็จะกลัวจะกังวลจะตื่นเต้นใช่ไหมคะ
อืมอืมครับ
แต่มัน ไม่มีอาการเหล่านั้นเลยค่ะอาการเหล่านั้นเนี่ยหายไปหมดเลย
อืม
ก็เลยถึงกล้าพูดได้ว่าให้ทำอีกก็จะ ทำค่ะ
เมื่อคืนเห็นพี่บอกว่าจะทำอีก10รอบก็ยังไหว
ใช่ค่ะ
คือตื่นมาปุ๊บแล้วแบบเฮ้ยไม่รู้สึกเจ็บเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้
ก็คือพี่ อ่ะบอกคนดูที่เข้ามาใหม่หน่อยครับว่าคุณพี่ทำอะไรไปบ้าง
วันนี้ทำ facelock สองช่วงค่ะ
ทำไปได้กี่ชั่วโมงแล้วฮะ
ยังไม่ถึง24 ชั่วโมงค่ะ
ถึง12ชั่วโมงหรือยังฮะ ทำ
12ชั่วโมงคือเสร็จประมาณ 1:30ค่ะ
โอ้โหเสร็จ 1:30
ตอนนี้ก็4 โมงเย็น
4 โมงเย็น
นะครับก็คือไม่กี่ชั่วโมงเอง
ใช่นะครับก็แบบ คือคุณพี่เขาอะมาด้วยปัญหาหางตาตกแล้วก็มีร่องแก้มร่องน้ำหมาก พี่เขาก็เลยตัดสินใจดึงหน้า ตอนแรกพี่เขาวางมัดจำไว้ที่ต่างประเทศที่หนึ่งไม่ต้องเอ่ยชื่อนะครับ
ว่าประเทศไหน
พี่เขาวางมัดจำไว้ที่ต่างประเทศวางไว้40,000กว่าบาทเพื่อจะ ไปทำหน้าที่ ต่างประเทศแล้วคราวนี้คุณพี่เขา
คิวตั้งอ๋อหมายถึง
ไหนคุณพี่เล่าให้ผมฟังหน่อยว่าคุณพี่เป็นไงมาไงทำไมถึงมาที่ธีรพรคลินิกได้
ไปเลย
ธีรพรคลินิกนี่คือ มาเห็นใน โซเชียลเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็เลยลองเข้าไปดู พอเข้าไปดูปุ๊บ จากนั้นก็ดูเรื่อยๆเลยค่ะดูมาเรื่อยๆแล้วก็เลย เกิดความมั่นใจ ดูมาหลายเคสค่ะ ก็เลยเกิดความมั่นใจ หลายเคสนี่คือ แทบจะทุกวัยด้วย เลยเห็นความแตกต่างว่า
อืม
ก่อนทำ กับหลังทำ ผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยคุ้มมากค่ะ
อ๋อก็คื
แก้ปัญหาตอบโจทย์ได้
อพี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ดูอยู่เหมือนกันเหมือนคนดูที่อยู่ดูอยู่ตอนนี้
ใช่ค่ะ
แล้วก็เลยแบบตัดสินใจที่จะทิ้งเงินมัดจำตรงนั้นไป
ใช่ค่ะ
โห
โอ้โหพี่นี่ไม่เสียดายเลยพี่
โอ้หลาย
เอาจริงมันคนที่ทิ้งเงินมาจำได้นี่ต้องใจเด็ดมากเลยนะ
ต้องมั่นใจกับที่นี่ที่ใหม่มากเลยนะครับ
อืม
แบบพี่
แล้ว แล้วยังไงครับการทำไมเราถึงไม่ไป ทำที่ต่างประเทศ ที่นี่คือ ดียังไงครับ
มีความพอเข้าไปดูหลายๆเคสเข้าค่ะที่ธีรพรคลินิกเนี่ยค่ะ ก็เลยคือเกิดความมั่นใจขึ้นมา แล้วก็ นำโดยคือทีมแพทย์เนี่ยนำโดย อาจารย์ชลธิศด้วยค่ะ เลยเกิด เพิ่มความมั่นใจขึ้นไปอีก
อืม
ค่ะก็เลยฟันธงละ ไม่ไปแล้วต่างประเทศยอมทิ้งเงินมัดจำค่ะ ขอทำที่ธีรพรคลินิก ค่ะ
อืม
ก็คือเราสามารถคุยการสื่อสารกับคุณหมอ
ใช่
บอกปัญหา
ใช่ค่ะใช่
บอกปัญหากับคุณหมอได้แบบ
ได้แบบ
รู้เรื่อง
ใช่ค่ะได้ตรงจุดได้ตรงแบบ ตรงใจตรงใจตรงจงใจ ที่เราไม่มั่นใจบนใบหน้าของเราเนี่ยค่ะ
อืมครับ
อืม
ก็คือไม่ต้องแบบว่าเดินทางไปไกลแล้วก็แบบ
ใช่ค่ะ
นอนโรงพยาบาล ด้วย
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเรานอนโรงแรม
ใช่ค่ะ
อ่าครับ
อ๋อเมื่อคืนพี่คือทำเสร็จก็นอนโรงแรมเมื่อกี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นยังไงฮะโรงแรมเขาดีไหมอะไรสะอาดไหม
ก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ
อืม
ใช้ได้เลย
ก็สะดวกในการ
สะดวกค่ะสะดวก
คือวันนี้พี่
สะดวกมากๆเลย
วันนี้คือพี่มาทำแผลมาประคบเย็นอบแสงใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เขานัดพี่มากี่วันยังไงบ้างฮะ
ช่วยอธิบายนิดนึงว่าเผื่อใครที่อยากมาทำเนี่ยในการทำอย่างเงี้ย
หลังจากวันผ่าตัดวันที่2นะคะวันนี้วันที่3ก
วันนี้วัน็ที่สองพี่เอ้ยวันนี้วันที่หนึ่ง
วันนี้เรียกว่าวันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่ง
อ่า
หลังทำหนึ่งวัน
นี่คือใครจะวันที่หนึ่ง
อ๋อหลังทำ1วัน
ครับ
วันนี้คือวันที่1ก็คือ จะสระผมให้ที่คลินิกจะสระผมให้
ครับผมให้
อบแสงให้ประค
อืม
บเย็นให้
อืม
ค่ะล้างแผลให้
อืม
อืม
ทั้งหมดมีค่าใช้จ่ายไหมครับ
ทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
จ่ายทีเดียวจบ
จ่ายทีเดียวจบเลยค่ะ
อืม
นี่ก็คือสำหรับใครที่อยากมาทำนะครับผมแนะนำว่าให้ ดูเคสนี้เป็นตัวอย่างแล้วก็ใครอยากไปเที่ยวไอคอนเดี๋ยวพี่เขาพาไปเที่ยวพี่ไปยัง
ค่ะพร้อมค่ะ
ไป เราไปเดินกันเลยดีกว่าแอดมินดูไอคอนหน่อยไอคอนอยู่ตรงไหนซูมให้ดูหน่อย
สวัสดีครับอันนี้คือไอคอนสยามนะครับก็
เดี๋ยวจะ รบกวนเดินไปพี่
ค่ะ
คืออยู่เยื้องๆห้างไอคอนสยามเลยนะครับ อันนี้ก็อยู่ อันนี้คือตึกคลินิกนะครับผมอันนี้คือตึกโรงแรมนะครับโรงแรมเดินโรงแรมชื่อเบสไอคอนนะครับเดินประมาณ
อุ้ยลืมค่ะ
29ถึงคลินิกอันนี้คลินิกนะครับ
เดี๋ยวกันนะคะลืมใส่แมส เอ๊ะแมส
เดี๋ยวถ้าใครมีคำถามอะไรสอบถามกันมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะคอยตอบคอมเมนต์คอยตอบ แอดมินจะคอยตอบคอมเมนต์ทุกคนเลยนะครับ
เอ๊ะ
เคสนี้ทำอะไรบ้างทำดึงหน้า facelock 2ช่วงนะครับผม แล้วก็
ลืมแมสค่ะเดี๋ยวนะคะ ลืมแมสไว้ที่ห้องค่ะ
แมสเดี๋ยวเอาให้ผมมีแมสอยู่มานี่เลยพี่มีแมสอยู่
มีแมสอยู่ครับ
อ๋อลืมแมส
อ่า
ก็คือเคสนี้ทำดึงหน้าสองช่วงไปนะครับดึงหน้า facelock ช่วงบนและช่วงล่างนะครับแก้ปัญหาหางตาตก มีร่องแก้มร่องน้ำหมากนะครับ
เดี๋ยวน้องไปเอาแมสให้ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ รอไปไอคอนนะครับผมใครมีคำถามอะไรสอบถามกันมาได้นะครับ
อันนี้รูปก่อนทำอันนี้คือ
หลังทำ
ยังไม่ถึง 24 ชั่วโมงเลยครับจะไปเดินเที่ยวไอคอนต่อแล้ว
ครับอายุ34มีร่องแก้มคุณหมอจะทำให้ไหมครับ
มาปรึกษา
เข้ามาปรึกษาก่อนนะครับเดี๋ยวคุณหมอเขาจะประเมินเบื้องต้นให้นะครับว่าสมควรทำหรือไม่สมควรทำเพราะคุณหมอเขาไม่ได้เชียร์ทุกเคสนะครับว่าต้องทำ
ใช่ค่ะคุณหมอจะประเมินให้ค่ะ
ใช่ต้องให้คุณหมอประเมินก่อน
ใช่ นะครับเพราะที่นี่เขาจะไม่ได้แบบเชียร์ขนาดนั้นมาก
ค่ะ
ถ้าอันไหนสมควรทำได้ก็จะแนะนำครับ
เดินไปเลย ไปเดี๋ยวพาเดินนะครับพี่ใครที่อยากจะมา ครับผมพี่อีกฝั่งหนึ่งพี่อีกฝั่ง เอาน้ำเงินออกเอาน้ำเงินออกครับผม ครับ
เดินไปไอคอน
เดินไปได้หรือเปล่าพี่เดินสะดวกเดินไหมพี่
เดินได้ค่ะ
เดินได้ด้วยครับ
ต้องกางร่มไหม
มาเดี๋ยวเดินกันไปด้วยครับ
ไม่ต้องกางค่ะถ้าไม่มีแดดไม่มีฝน
ใครที่อยากจะทำศัลยกรรมนะครับสามารถไม่ต้องกลัวนะครับว่า จะต้องนอนแบบที่อื่นนะครับเราไม่เอ่ยชื่อแล้วกันว่าแบบนอน 2-3 วันเสียค่าโรงแรมได้เสียค่าโรงพยาบาลแอดมิดนะครับให้น้ำเกลือไม่ต้องครับนี่เดี๋ยวเดินไปดูเลยครับ
อันนี้มันหลวม เดี๋ยวนะคะ อันนี้มันหลวมค่ะ จ้าจ้า
ที่นี่ก็คือแบบทำเสร็จสามารถกลับบ้านได้เลยเดินได้เลย
วานเอาแมสให้หน่อยสิสงสัยอยู่บนเตียงอันนี้มันหลวม
นี่นะครับเดินได้ปกติเลยนะครับทำดึงหน้า2ช่วงไม่ถึง24ชั่วโมงนะครับผม
อยู่บนเตียงแน่นอน
เดี๋ยวเราจะพาคุณพี่เขาเดินไปไอคอน
เพื่อเปิดเรียกว่าเปิดวาร์ปไอคอนมาเดินมายังไง
เปิด
สำหรับใครที่มาครั้งแรก
บางคน
เพื่อ
เดินไอคอนอยู่ตอนนี้อาจจะแบบเอ๊ะคลินิกอยู่ตรงไหน
ไปดู โอเคครับอะไรไม่เป็นไรพี่เลี้ยวขวาพี่เลี้ยวขวา
เอา
สำหรับใครที่อยากสุขภาพดีอย่างนี้นะครับมาไปหลับให้ สุขภาพดีนะครับเดินได้เลยพี่เดินตรงนี้พี่ตรงอย่างเดียวพี่ตรงอย่างเดียวนะครับ ก็ บรรยากาศครับอันนี้คือกรุงเทพนะครับผม ถนนเจริญนครนะครับเดี๋ยวผมพาเดินด้วยครับเพลินๆนะครับ สุขภาพดีนะครับ คือคลินิกเนี่ยเขาพยายามไม่ให้คนไข้เนี่ย นอนโฟมนะครับเขาอยากให้เดินนะครับ คลิปที่แล้วพาวิ่งครับโดนด่าครับวันนี้เดินนี่คงไม่มีใครว่าผมนะ
เพื่ออะไรครับเพื่ออะไร
เพื่อที่จะไม่ต้องบวมช้ำครับเดินเบาๆใช่
มัน ลดการบวมช้ำ
พี่อายุเท่าไหร่ครับพี่พิน
50เต็มค่ะ
50 เต็ม
50เต็มนะครับ ไปพาคนไข้ข้ามถนนด้วยเดี๋ยวจะมี
ไป
ข้ามตรงนู้นดีกว่าพี่ข้ามตรงนู้นดีกว่า เดี๋ยวมีลิฟต์ขึ้นให้ นี่นะครับ
แต่จากคลินิกก็คือ
นี่นะครับ ทีมงานมาไม่ช่วยพี่เขาถือเลยครับเนี่ย
ตรงยาวเลย
พี่เขาบอกถือเองได้ครับนี่นะครับ ไม่รู้ ก็ริมถนนก็เสียงดังเลยนะครับใครดูอยู่ก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่นะครับ แข็งแรงครับพี่พินนี่แข็งแรงมาก ก็ถ้าเกิดเดินผ่านมาสังเกตนะครับมี ร้านสะดวกซื้ออยู่นะครับ แล้วก็จะเดินริมเลาะมาเรื่อยๆนะครับ
ไม่ไกลจากไอคอนนะครับ
เรียกว่าไม่ไกลนะสองคนเนี่ย
ลองจับเวลาดูก็ได้
จับเวลาดูนะว่าเดินกี่นาทีนะครับผมก็ไม่เคยจับเหมือนกัน นี่นะครับ เดินไปเรื่อยๆครับเราจริงๆเราเคยทำคลิปเดินมาไอคอนไม่เคยเลยนะเคยปะ
เคยแต่ว่า
ไม่ใช่ไลฟ์
เร็วๆไม่ใช่ไลฟ์
อันนี้เราให้ดูกันเลยนะครับว่าคนไข้นี่เดินได้แล้วก็มีสัมภาระมีร่มด้วย
คืออันนี้คือเคสดึงหน้ายังไม่ถึง24ชั่วโมงแล้วก็
แล้วก็ ไม่ถึง 24 ชั่วโมง
จะไปเดินเล่นไอคอน
ไปเดินเล่นไอคอนด้วย บางที่เนี่ยผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกันต้องนอนนะ นอนโรงพยาบาลนอนเป็น
มีใส่น้ำเกลือ
ใส่น้ำกงน้ำเกลือนะ อันนี้ดูนะครับ พี่ให้ผมช่วยถือไหมครับ
ไม่ต้องไม่เป็นไรค่ะไหวค่ะ
ไหวไหมพี่ ไหว นี่นะครับ คนสุขภาพดีนะครับ โอ้โห ฉับเลย
เนี่ยไอคอนอยู่ตรงข้างหน้าครับ
นี่เราจะผ่านร้านบิวควิกนะครับ บิวควิกแล้วก็ นี่ครับ นี่นะครับไอคอนสยามนะครับเดินมาเที่ยวครับ วันนี้พามาเที่ยวครับผม
นี่ก็เรียกว่าถึงไอคอนแล้วแต่เราจะไป ข้ามสะพานลอย
<laughs> ข้ามสะพานลอยจะวิ่งข้ามถนนก็ไกลอยู่
ครับ สถานี BTS นะครับเจริญนครนะครับ
ครับผม
ใครมาก็คือนี่ครับสถานี BTS เจริญนครลงมา ฝั่งตรงข้ามไอคอนแล้วก็เดินมา
ไอ้คนไข้หายไปไหนคนไข้หายไปไหนเอาอยู่นี่อยู่นี่ นี่นะครับ แหมเมื่อกี้กล้องลืมแพน
พี่ก็เดินเร็วจริงๆนะเนี่ย
พี่ทำไมพี่สุขภาพดีอย่างเงี้ยหรือที่ญี่ปุ่นเขาเดินกันบ่อย
ใช่ค่ะญี่ปุ่นเขานิยมเดินกันค่ะ
คือประเทศญี่ปุ่นนี่เขาเดินกันทั้งประเทศเลย
ใช่ค่ะ
คือคุณพี่เขาอยู่ญี่ปุ่นนะครับ
นี่
แล้วคือกลับมาก็คือกลับมาดึงหน้า
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่นะครับ อันนี้คือเดินถึงแล้วนะ นี่คือถึงแล้วนะครับเมืองไทยของจริงต้องมีสายไฟนะครับนี่ นี่คือเมืองไทยนะครับพี่ นี่คือเมืองไทยนะครับ ที่แบบประเทศญี่ปุ่นมีสายไฟไหมพี่
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีค่ะ
นี่คือเหมือนเราได้กลับมาเมืองไทยนะ อันนี้เราจะพามานะครับเปิดวาร์ปไอคอนนะครับ
เมืองไทยจริงมีของขาย
ถึงถนนเลยครับ
เดี๋ยวไปขึ้นลิฟต์ดีกว่านี้มันสูง
พี่เดินไหวป่ะพี่เดินไหวป่ะ
ไหวค่ะไหวนะคะ
อันนี้มีบันไดนะครับ ผมเห็นแล้วท้อเลยครับเดี๋ยวผมไปรอที่ลิฟต์แล้วกัน <laughs> พี่มาเดินพี่ช้าๆพี่ช้าๆ
มีลิฟต์นะครับ
ไหวค่ะเพราะชอบเดินอยู่แล้ว
อันนี้คือลูกค้าเนี่ยเดินได้เลยนะครับเนี่ย โอ้โห ผมเห็นแล้วผมหอบเลยครับเนี่ย นี่คือเดินแซงผู้ชายไป3 คนแล้วนะครับ พี่เขาเดิน <laughs> แซงทีมงานไปหมดแล้ว โอ้ยเหนื่อย พี่ไม่มีอาการเหนื่อยเลยเหรอ เหนื่อยไหมพี่
ไม่ค่ะชินแล้ว
โอ้โห ชินแล้วด้วย
ชินแล้วค่ะ
นี่คือคนที่เพิ่งดึงหน้าเป็ดไปเมื่อวานนะครับแล้วก็ แข็งแรงเราให้ดูกันสดๆเลยนะครับ พี่รอก่อนพี่
พอป่ะ
<laughs> ทีมงานตอนนี้หมดแรงแล้ว
เดี๋ยวบอกสถานีก่อน
สำหรับใครที่จะมาเดินทางมาไอธีรพรนะครับ ขิงพูดดิ
เดี๋ยว
เหนื่อย
ตอนนี้คือเราอยู่ที่สถานีเจริญนครนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครมาก็คือลงที่สถานีเจริญนครแล้วก็ เดินมาอย่างเมื่อกี้คือจากเวลาประมาณ ไม่ถึง5 นาที
ครับ
ประมาณ4 นาที
ก็จะมาถึงออฟคลินิกเรานะครับผม ให้ดูบรรยากาศถึงไอคอนแล้วครับ อันนี้เราจบไลฟ์เลยไหม เพราะว่าให้พี่เขาไปใช้ชีวิตปกติ
กันก็สรุปให้ดู เรื่องก่อนทำอีกทีหนึ่ง
พี่ ไปคุยตรงนู้นด้วยเงียบๆจะได้ถอดแมสได้ด้วย จะได้แบบว่าก่อนเข้าห้างเพราะว่าเข้าห้างตรงนี้ก็ต้องเขาบังคับใส่แมสนะครับแต่ว่าทุกอย่างเปิดปกติแล้วเมืองไทย
ค่ะ
ก็ตอนนี้ใครที่กำลังชมอยู่ จังหวัดไหนหรือว่าประเทศไหนก็ฝากคอมเมนต์บอกมาหน่อยเพราะว่าตอนนี้ก็เปิดประเทศแล้วหลายๆประเทศก็จะเข้ามาทำกัน
เปิดประเทศแล้ว ครับผม
ก็คือใครที่จะสนใจที่จะทำก็นัดหมายกันก่อนได้
นี่นะครับเราเดินมาแป๊บเดียวถึงจริงๆนะครับเนี่ย พี่ตรงนี้ดีกว่าพี่พูดเดี๋ยวเราพูดสรุปตรงนี้ก่อนพี่จะไป happy ending กับชีวิต ตรงนี้พี่เดี๋ยวขอไปกาวห้างหน่อย โอ้โหเดินมาถึงแล้ว เหนื่อยไหมพี่
นิดเดียวนิดหน่อยค่ะ
เดี๋ยวเอาแมสออกให้ดูหน่อยสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับจะได้เห็นหน้ากันชัดๆนะครับ
อ่ะเทียบหน้า
เทียบหน้านะครับตรงนี้เราถ่ายตรงนี้คือไม่มีคนนะต้องแจ้งก่อนเลยให้คนไข้ถอดแมสได้นะครับ
อันนี้คือโล่งนะครับ
โล่งมากเลยครับเนี่ย พี่ไม่มีอาการเหนื่อยเลยเหรอ
สถานที่โล่ง
ไม่ค่ะ
พวกผมไม่
พวกผมเหนื่อยพวกผมเหนื่อย
ไอ้นี่เดินช้าสุดเลย
ให้ดูรูปก่อนทำกับหลังทำนะครับ
ให้ดูกันหลายๆมุมตั้งแต่ในห้องเลยยันเดินมายันถึงไอคอน
ดึ งหน้ายังไม่ถึง24ชั่วโมงนะครับต้องเน้นย้ำตรงนี้
นี่นะครับ โอเคครับ
เปลี่ยนมาก
เช้งกระเด้มากเลยครับเนี่ยก่อนที่เราจะให้พี่เขาเข้าห้างพี่ฝากบอกสุดท้ายแล้ว
คนที่กลัว
คนที่กลัวเหมือนพี่คนที่ยังกังวลอยู่
คนที
สุดท้ายจริง่ๆเพราะว่า
กำลังมัดจำที่จะ
พี่เขาถือของหนักเลย
คนที่กำลังมัดจำแบบหรือมัดจำไปแล้วที่จะแบบอยากจะทำที่ต่างประเทศทำไมถึงแบบทำที่ไทย
ทำไมถึงทำที่นี่
ครับ
พี่ส่งท้าย
ฝากบอกค่ะ
ฝากบอกครับ
ถึงคนที่อยากมี plan ค่ะ มี plan ที่อยากจะ แก้ไข ความไม่มั่นใจจุดบกพร่องบนใบหน้านะคะ ขอให้ เลือกธีรพรคลินิกได้อย่างสบายใจค่ะเพราะ ทีมแพทย์ ที่นี่ เก่ง แล้วก็เป็นกันเอง คือทำให้เราคลายความกังวล คลายความตื่นเต้น แล้วผลลัพธ์ที่ออกมาก็ สวยงดงามได้ดังใจค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ถึงยอมกับทิ้งเงินมัดจำที่
ขอบคุณ
ใช่
ต่างประเทศไป
โอ้โหสุดยอดมากนะครับในนี้ผมจะจบไลฟ์เลยนะครับนี่จะให้พี่เขาไปเที่ยวเขาต่อ
ใช่ค่ะ
โอเค
ปกตินะครับผมครับสวัสดีครับพี่
ค่ะสวัสดีค่ะ